เล่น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 
เล่นกัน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 เล่น
เฮ้ยใครปืนคือปืนนะเว้ยใครปืนคือปืน
สลับสลับที่นั่ง
เล่นรวมกันอย่าลืมอย่าเล่นเล่นรวมกัน
ไฟเดียวมาไฟเดียวดี
รวมกันรวมกัน
โหลมานี่โหลมาเลยด่วนเลย
โก้เก็บของ
มันอยู่หลังเลยเบล
อย่าแยกนะอย่าแยกอย่าแยกอย่าแยก
เฮ้ยเต็มหลังเลย เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ชนได้มาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน
ล้มเยอะล้มเยอะไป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 
ขวาเอาขวากลืนขวากลืนขวาไปก่อนกลืนขวาไปดันสูงสูงดันสูงสูง
ไปเฮีย
อย่าลุมอย่าลุมนะอย่าลุมกัน
เอาเพื่อน
ตายยังโง่
เอาเพื่อนมาชุบก่อนเอาเพื่อนมาชุบก่อนเร็วใครก็ได้สักคนนึง เร็วช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่
ตาย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยอย่าห่วงเล่น โอ้ยเฮีย
ตาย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 
หน่อยชุบเพื่อนหน่อยที่เหลือชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนหน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่
ชุบเพื่อนหน่อย
ยิงกันให้อยู่
สวยสวย
เออกระสุนยิงไม่ออกแป๊บนึง
ไปเลยชุบเพื่อน
ชุบแล้วชุบแล้ว
เล่น
กูยิงแล้วกูยิงแล้ว
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงกู
เล่นไปเล่นไป เล่นไปไปชุบเพื่อนชุบได้ชุบเร็ว ลบอีก
reset
ไป reset reset ให้หมด reset ให้หมดเสียไม่ได้ reset ให้หมด reset ให้หมดเร็ว reset ให้หมด reset ให้หมด ฟังกูอย่าห่วงเล่นอย่าห่วงเล่นอย่าห่วงเล่นทีละคนหน้าหลังหน้าหลัง หน้าหลังพี่บอสไหวเปล่า
ไม่มีว่ะไม่เป็นที่
ถ้าไม่ไหวบอกเดี๋ยวยิงให้เฮ้ยมาคือมา reset เพื่อนคนนึง ลบหนึ่ง
ชุบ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 เพื่อนต่อชุบเพื่อนต่อ
ช่วยช่วยเพื่อนเล่นหน่อยช่วยเพื่อนเล่นหน่อย
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
คุมเพื่อนคุมเพื่อนตรงซอกตรงซอกซอกตู้ซอกตู้
ล้มชุบเลยลุงชุบเลย
ไป
สวย
ช่วงหลังหน่อย
เอ้ยไม่
ใจเย็น
ไม่ต้องเซ็ตเพิ่มขึ้นมาเว้ย
ลุงลุงตัวบั๊กป่ะครับ
บั๊กบั๊กบั๊กเหรอไม่บั๊กครับ
ผมผมอีโมไปแล้วอ่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
จูหน้าหลัง
โทษโทษโทษ
ไม่
เดี๋ยวลองให้อีโมใหม่
เอ้ยลุงผมผมผมขอขอ
ได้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 
ข้างบนขึ้นมาหน่อยมีดขึ้นมาเล่นข้างบนหน่อย
ปล่อยปล่อย
เลื่อนรถไหม
ตายตายตาย
เล่นข้างบนดิ
แทงดิ
เอาดิเออ
ไม่บั๊กนะไม่บั๊ก
ทีละคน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 
โทษทีครับโทษทีครับ
ไม่บั๊กไม่บั๊กไม่บั๊ก
เดียวคนเดียว
ใจเย็นอย่าขึ้นไปนะ
สองคนขึ้นสองคน
ไปเอาศพมันมาไปเอาศพมันมาศพมันรวม
ลงมา
มันลงมันลง
ไปเอาศพมันรวมมา
ให้เขา reset อุ้มตัวเขามา
หยิบศพมาหยิบศพมา เอาศพพี่พวกสว่างมาดิไอ้เหี้ย
รวมแม่งดีสัตว์
ฟามันศพฟาศพไว้อย่าไปกันหมดฟาศพไว้
เก่งเหรอไอ้ควาย
อย่าไปกันหมดเฝ้าศพไว้
เอาเลยเอาเลยเอาเลยชนดิเปิดดิ
หรือเปล่า
ไอ้รถขาวจะพังแล้วรถขาวจะพังแล้ว ซีแปดขาวจะพังแล้ว
ต่อรถพังนะ
ที่แปดขาวพังเฮ้ยฝั่งตรงข้าม
เสียงเป็นไรอ่ะ
ที่แปดขาวพังไปเรียกเพื่อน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 ที่แปดขาวฝั่งตรงข้ามที่แปดขาวฝั่งตรงข้าม
แต่มึงเก่งไอ้เหี้ย
ไอ้ดีเร็ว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 ถอยมาหลังถอยมาหลังแล้วลงถอยมาหลังแล้วลงถอยมาหลังแล้วลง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 เอ็มดีลงเอ็มดีลง
ลงดิสัตว์ไม่รู้เรื่องหรอไอ้เหี้ย
ล็อกรถล็อกรถล็อกรถ
ยิงดิยิงดิเอาฝั่งนี้ก่อนเอาฝั่งนี้ก่อนอย่าโดดข้ามอย่าโดดข้ามไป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 ดันไปดิดันไปดิ
เฮ้ยปล่อยมาทางนี้
อย่าโดดข้ามอย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด
อย่าเพิ่งโดดข้าม
ไอ้ลูกพี่มึงสั่งถอยอ่ะพวกโง่
โรเปถอยโรเปถอย
โรเบสถอย
พี่คิวระวัง
ถอยอยู่เฮ้ยโรเบสถอยดิ
ใจเย็นใจเย็น
เฉินเฉินใจเย็น
อย่าลืมนะอุ้มเพื่อนอุ้มมาชุบ
เฮ้ยเดี๋ยวกูขับไปฝั่งนู้นนะ
เออเออเออถึงแล้วบอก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 
มันโง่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 ไปยืนฝั่งนู้นเดี๋ยวเขาหามัน
อย่ายืนอย่ายืนกลางถนนเดี๋ยวโดนชน
มันโง่มันโง่เดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมัน
พี่บ่าวขับตามไปขับตามไปเนี่ยวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมามันจะเอาชิงได้เปรียบเราแล้วเนี่ยดันดิดันไปดิดันขวาไปดิดันขวาไปดิอย่าให้มันโดดมาอย่าให้มันโดดมา
แนบเลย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 
ดันมาดันมา
อย่าล้มอย่าล้ม
ดันมาดันมาอย่าลุมอย่าลุมดันเข้าไปอย่าลุมเย้ยโง่ชิบหายตีกันเองตายตีกันเองตายเหี้ยเมียตีผัวตายกูงงมาก
ตาย
งงชิบหายเล่นไม้เหี้ย
เล่นเล่นคนเดียวตายสวย
ชุบพี่ชุบชุบชุบ
โคตรงงเลย
เอาเพื่อนไปชุบดิ
ล้มล้มอยู่ล้มกูล้มกูล้ม
ไอพียูชุบตรงไหนบอกกูด้วย
ระวังไม้ระวังไม้
ล้มล้มเอาดิเล่นดิ
เขาเล่นไม้ไม่เป็นนี่หว่า
จะ reset
ชุบชุบชุบได้ชุบเลย
ยิงดียิงดีพี่พี่ยิงหน่อยพี่
ไม่เขาไม่ตายเขาไม่
ตาย
ตาย
เอาเราเอาเราเอาเล่นเล่นเล่น
ไอ้ควาย
เล่นดิเล่นดิเจโดนเจโดนเจโดน
พี่ปอไปไหนอะพี่ปอไปไหนอะ
เจชุบ
ชุบปอไปไหนอะ
ใครว่างชุบ
ตายอีกหนึ่งไอ้เหี้ย
ใครว่างชุบชุบ
ข้างบนเห็นปะ
ปอไปไหนอะปืนอะ
โง่ไอ้เหี้ย
กันหน่อย cover หน่อย
ไปชุบไปชุบ
ทำไมมันแทงกูมาข้างหลังวะ
ชุบอยู่
แล้วไปชุบ
ไอ้เหี้ยกระจ
ครบหน่อยครบหน่อย
เฮ้ย ลุมเหมือนเดิมลุมเหมือนเดิม
หาเลย
เยี่ยมยาอ่อนติ๊งตองที่ผายพวกมึงอะ
อะไรอ่ะรับอะไรอ่ะเฮ้ยชุบดิชุบดิโง่ไหน
ดีแค่ปากหรือเปล่าไอ้ควาย
เอาศพลงกันเอาศพลงกันเอาศพลงกันเอาศพมารวม
ลงดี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  ฝากด้วย ลงลงแล้วไปเล่นลงแล้วไปเล่นไปช่วยเพื่อนเร็ว
ลองรถด้วย
ไปช่วยเพื่อนเร็วเร็วไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
ไปนะครับไอ้สัตว์
โอ้ยเต็ง
อะไร
เฮ้ยอย่าดันไปไกล
มาดิ
เพื่อนไปดูเพื่อนไปดูเพื่อน
ตายแล้ว
มามา
ไปดูเพื่อนไปดู
ดิอย่าลง
ไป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 ดูเพื่อนไปดูเพื่อน
ไป
ไปดิหมูหมู
อาวุธควักไม่ได้ควัก
ไปเร็ว
ดันมา
โง่ไอ้ควาย
เอาตัวไปเอาตัวไป
หัวเขียว
มาพี่มาพี่หน้าหลังหน้าหลังหน้าหลัง
อยู่ตรงนี้เยอะกลับมาเพื่อน
เล่นดีมึง reset เพื่อนดิโหล ชุบแล้ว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 
เก้าไอ้เหี้ย เออเดี๋ยวกู cancel นะ
พี่บอสไปเอาพี่บอสพี่เอาพี่
มันมามันมาเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนมันมาแล้วน่ะ ไปดึงไอ้นี่ไปเอามาไปนี่ไปเอามา
สวยมันชุบมันชุบมันชุบเอา
ก็ชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน ชุบเพื่อนนะมันชุบเพื่อนนะ
เอ้า
ไป
ฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อย
คนนึงบู๊คนนึงโดน นี่ไงโง่อีกตัว
ปืนมัน
เกิดเกิดเกิด
เมื่อกี้ใครบ่นอะไรกูได้ยิน
มาช่วยกูดันมาช่วยกูไอ้นี่
ไอ้ขยะเหี้ย
ทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์ฮะ
โอ้ยปล่อยเลย ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ชุบอะไรอ่ะงง
อาฮ่าอาฮ่าฮ่า
ควาย
ไปชุบเพื่อนดี
ชุบเพื่อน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 
ทานกล่องนี้ป่ะเนี่ยเดี๋ยว
หมดยางหมดแล้วใช่ปะ
อุ้มเขาอุ้มเขามารวมครับอุ้มเขามารวมแล้วแยก
ลุงครับ สั่งเลยครับลุง
มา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 
เพื่อนตกเพื่อนตก
ออกมาขับออกมาแล้วลงขับออกมาแล้วลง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 แล้วรวมลงแล้วรวมลงแล้วรวม
ลงแล้วรวม
ถอยมาถอยมา
มามา
ถอยมาน้อง
อย่าลืม
ดันซ้ายเล่นซ้ายเล่นซ้ายดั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 นซ้าย
ซ้ายซ้าย
ดันซ้ายดันซ้าย
เข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิ
เข้าไปดิไม้เข้าไปไม้เข้าไปไม้เข้าไป
เข้าแล้วไม่เข้าแล้ว
เข้าหลังวิ่งอ้อมไปเข้าหลังวิ่งอ้อมไปเข้าหลังเข้าไป วิ่งมาวิ่งมาย่าหวานวิ่งมาเข้าหลังเข้าทางซ้ายเล่นซ้ายเล่นซ้าย
แกมึงอย่าแพ้มเคียงหนาไว้ควาย
โง่ไง
แล้วมึงเป็นเฮียอะไรล่ะก็ตายไปดิสัตว์
โคเบอร์มีผี เอ๊ะ
อย่า
เฮียหรอก
เป็นเฮียอะไรสัตว์ ทำอะไรมึงทำอะไรทำอะไร กูถาม แล้วเป็นอะไรล่ะ
บอสพี่ขอ ไป
ไปไปเล่นไปเล่นไปเล่น
ไปเล่นไปเล่นเล่นไปค่อยๆเล่น
ไม่ต้องกลัว
เฮ้ยกันหน่อยหมู
ขอไฟหน่อยขอไฟหน่อยดูเพื่อน
เล่นไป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 
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องกลัวกู
กันหน่อยหมู หมูชุบแล้วเพื่อน
อย่าลุมอย่าลุมอย่าลุมเอาเขาออกมาเอาเขาออกไปข้างหลังอุ้มเขาไปข้างหลังดูเพื่อนหน่อยทางขวาทางซ้ายพี่เปายิงยิงซ้ายยิงซ้ายยิงซ้าย
ทำเหี้ยอะไรเพื่อนกู
โอ้ยเฮียเอ้ยโดดไม่ทัน
ทำเหี้ยอะไรควาย
พี่เปาไม่ยิงซ้ายให้กูวะ
เป็นเฮียอะไรป้นเฮียอะไรหมวกแดงเสีย
มาชุบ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 
เกลียดหน้ามึงได้ไอ้เฮีย
มาชุบ
ห้าวอย่าห้าวไอ้เฮียขอร้อง
มาชุบมาชุบมาชุบเพื่อนเร็ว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 
ลุกลุกขึ้นมาแล้วชุบพี่จิมต่อ ได้ฟรี
ชุบกูก่อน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  ชุบกูก่อนฮัลโหล
ไปชุบไปชุบไปด่วนๆเร็วๆ
ชุบกูก่อนชุบชุบเอ้ายืนงงเอ้ายืนงงยืนงงยืนงงเฮ้ยยืนงง ยืนงงเพื่ออะไรเนี่ย โอ้โหอุ้มข้ามอีกกว่าจะอุ้ม อุ้มข้ามอีกเขาแจ้งใบมึงโดนเขาแจ้งใบมึงโดน โอ้โห โอ้โห อุ้มข้าม อุ้มข้ามกำแพง ชุบจิมจิมชุบจิมจิม โอ้ยตายเถอะตาบอดตายเป็นหัวใหญ่ไงวะเนี่ย ตาเป็นหัวใหญ่เหรอวะไอ้สัตว์กูถามหน่อยเถอะ ตาเป็นอะไรอ่ะผักบุ้งกินกันหรือเปล่า ผักบุ้งกินกันบ้างปะวะ ผักบุ้งไม่ได้กินเลยเหรอวะ
ลงดิชุบลงดิ
ไม่ได้กินผัก เอาเขาไปรวมเร็วเร็วเร็วอย่าเพิ่งป้อนอย่าเพิ่งป้อนเฮ้ยอย่าเพิ่งป้อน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 ชุบเพื่อนเราชุบเพื่อนเราเร็ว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  เสียงฮอว่ะโดนล็อกละ เฮ้ยได้เหรอวะ ทำอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ขอโทษครับขอโทษครับ
โอเคได้ก็ได้ เพิ่งเคยเห็น มันเหมือนไม่รักชีวิตตัวเองปะ
เอาเลยพี่เอาเอาเอา
ได้ด้วยเหรอ
เขียวศพกี่
ได้ได้แดกไป
ขอวอเจ็ดตรงที่วอหนึ่งหน่อยดิ
เอ๊ะเกิดมาเพิ่งเคยเห็นปะ
ขอมารับผู้ต้องหา มีตำรวจมา
ไอ้จริงนะ
ได้อยู่พี่
อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นจริงๆผมเพิ่งเคยเห็นจริงๆ ก็รู้ว่าใน อี พี จี แต่ว่าเพิ่งเคยเห็นจริงๆ
ได้อยู่พี่น่าจะขับได้อยู่น่าจะขับได้ หวังว่านะ
ไม่น่าได้วะ หรือเปล่าไม่น่าทาน
เอาเท่าไหนเอาเอาเท่าไหนเท่านั้นนะพี่
เป๊จะเข้าดิ
ปืนมันเปิดไปแล้วนะ
เป๊ถอยก่อนเป๊ถอยก่อน
ถอยเฮียอะไรมึงอย่าปัญญาอ่อนไอ้ควาย
ไปถอยเลยไปถอยเลยไปถ
ถอย อยมึงไม่ถอยเราไม่ถอยเราถอยกันเลย
กลัวจังเลยขอใช้กัดหน่อยละกันกลัวจังเลยขอใช้กัดหน่อยละกัน
มีปัญญาป่ะมีปัญญาใช้ป่ะ
ดัน
ปัญญาใช้ป่ะไอ้โง่
ดันขึ้นไปดิเป็นไม้ดันขึ้นไปดิดันขึ้นไปดิ
ดันขึ้นไปดันขึ้นไป
เอาแม่งเลย
ทีละคน
อีระวังอีดูเพื่อนอีดูเพื่อนดีๆเพื่อนดีอย่าถอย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 
ทีละคน
อย่าถอย
มาเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมา
เพื่อนตายเพื่อนตาย
พอพอพอเดี๋ยวอุ้มเองเดี๋ยวอุ้มเอง
ไปไป
ลุดตัวลุด
เอกตายแล้ว
ครับ
อย่าถอยอย่าถอย
เพื่อนมาชุบดิเอาดิตัวเนี้ย
ใจเย็นใจเย็น
เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมา
ดันดันสู้ดันสู้แทงธรรมดาอย่าลุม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 แทงธรรมดาแทงธรรมดาแทงเร็วเอาแทงเร็วเอาตายอีกหนึ่ง
สวยลูก
เอาเพื่อนมายิงชุบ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 
ไปควาย
ชุบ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 เลยชุบเลยครับ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เฮ้ยโทษลง
ยิงดิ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 
เขามีปืนบนรถเขามีปืนบนรถ
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนมาชุบเดี๋ยวยัดยัดดูได้พี่สองคนเดี๋ยวเพื่อนมาชุบ
โอ้ยเฮีย
ไป
โทษโทษ
เฮ้ยเดี๋ยวลงมาช่วยเพื่อน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ลงมา
ลงมาช่วยเบื้องล่างเฮ้ยลงมา
ด้านบน
เบื้องล่าง
ช่วยเพื่อนช่วย
เข้ามาด้านบนเข้ามา
ไม่หลังหลังหลัง
ผมช่วยหน่อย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 ด้านบนมาช่วยหน่อยคนนึง
เพื่อนด้วยเหี้ยขยะจะหมดแล้ว
มาเล่นบนหน่อย
หมดหมดหมด
ลุมแทงลุมแทงลุมแทง
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ทำเหี้ยอะไร
ยี่สว่ายสัตว์
เฮ้ยจะชนะอยู่แล้ว
โง่
โอ้เล่นแยกกันจัดเล่นโค่นแยกกันเลย
แจ็คมาแยกศพไปหน่อยพี่
ค่อยเล่นค่อยเล่น
เฮียอะไร
แยกศพไปหน่อยแยกศพไปหน่อยคนนึง
ไอ้เหี้ยพวกขยะ
เดี๋ยวเขาไปเข้าไปในนั้น
โง่ไอ้ควาย